ผ่านซอยสามขวาระวังกระสือนะคะ ระวังศีรษะของท่านด้วย ว่างค่ะพี่ ป้าเจ็บหนักเลยอ่ะ อืม
กูทะเลาะกันก็เพราะไอ้นี่แหละ เขียนแบบให้ดีๆ แล้วพอ ช่างแม่งห่วยอย่างเงี้ยแหละ
อืม มันขาดบ่อยมาก
ก็คือจุดนี้ไหมครับที่จะล้ม
ใช่ค่ะ ล้มก็คือพอแกชนเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเกี่ยวสายไฟลากออกมาแล้วก็มาล้มอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็กิ้งกิ้งเลย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะพี่
เหตุการณ์ตอนแรกก็คือ ลูกลูกชายค่ะ มาเปิดร้านแล้วทีเนี้ยมันมีรถกระบะทึบอะค่ะขับผ่านสายตรงนี้ค่ะ คือมันจะขาดประจำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็คือเขาก็ขับแบบอย่างเร็วแล้วคือขับไปเลยแล้วมันก็ขาดลงมา แล้วทีนี้คือคุณลุงร้านจักรยานอ่ะเขาก็แต่ร้านอะยังไม่เปิดร้านเปิดสี่โมงเย็นคุณลุงเขาก็เลยเอาเชือกอะมาผูกไว้ให้ไอ้ผ้าแดงอะค่ะ
ครับผม
กันคนมาทีนี้ตอนแรกเอาผูกไว้อยู่ข้างบนค่ะ แล้วรถกระบะมันก็ผ่านไปผ่านมา แล้วมันก็ตีไปตีมาจนลงมาทีนี้มันช่วงโพเพคุณลุงร้านจักรยานแกมีไฟกระพริบกระพริบแกก็เลยเอามาติดที่ไอ้นี่ให้เพราะว่ากันแบบว่ากันคนอ่ะ จะชนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารถอะมันหลบเข้ามาในร้านอ่ะเยอะเพราะว่าเขาหลบอย่างเงี้ยค่ะแบบหลบหลบสายไฟ พอทีนี้ ตอนที่ตอนตอนแรกอะนะก็เข้าไปห้องน้ำในบ้าน ตอนขับออกมาเฮ้ยมันเหมือนกระสือเลยว่ะก็เลยถ่ายคลิปลงว่าเฮ้ยกระสือมีกระสือนะให้ระวัง
อ่า
พอโพสได้แป๊บนึงแล้วทีนี้มีรถมันชนชนไอเนี้ยไฟมันดับก็เลยให้ลูกชายออกไปไปเปิด บอกไอ้ไปเปิดเปิดเปิดไฟลูกไปเปิดเปิดไฟไว้พอหันหลังเปิดไฟได้แป๊บนึงเดินเข้ามา คุณป้าแบบมาอย่างไวค่ะปั๊บเลยแบบชนป้ากระเด็นสายป้าลากสายไฟไอ้นี่ออกมาด้วยเนี่ยสายไฟอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็ป้าก็เจ็บ โพสโพสเตือนได้แป๊บเดียวเองเพราะว่าช่วงนั้นประมาณ น่าจะหัวค่ำแบบที่มันมันมืดแล้วอะค่ะ เราก็กลัวจะเกิดอุบัติเหตุแต่มันขาดบ่อย เนี่ยดูดูได้จากสายไฟที่ว่ามันขาดระยงระยาง คืออันเนี้ยคือไม่รู้ว่ามันเป็นของหน่วยงานอะไร เพราะว่าเราเคยมีแบบว่าไฟการไฟฟ้ามาเราก็ถามว่าพี่คะการไฟฟ้าเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขา มันเป็นสายเคเบิล
อือฮึ
คราวนี้เราก็เวลาสมมติว่ามันขาดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะมีพวกทรูพวกแบบว่าเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา
ครับ
เราก็บอกว่าพี่คะ ตรงเนี้ยแจ้งใครได้มั่งเขาก็บอกว่าเขาก็ทำได้แค่ว่าม้วนขึ้นเก็บขึ้นไป เก็บขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่อยากให้เขาเก็บให้เป็นระเบียบ
ใช่
เรียบร้อยกว่านี้ใช่ไหม
แล้วเวลามาทำอ่ะ คือวอเลยค่ะ ชอบตัดแล้วทิ้งแล้วกองไว้หน้าร้านอ่ะคือเต็มเลย เนี่ยหนูต้องมามัดม้วนเอาไว้เอง
ก็คือเขาไม่ทิ้งให้เราด้วย
ไม่ทิ้งให้เราด้วยแล้วก็คือทิ้งแบบว่าตัดเลยแล้วก็ทิ้งวางไว้ตรงนั้นอ่ะ คือตลอด อันนี้เป็นเหตุการณ์ตลอดถามถามคุณลุงฝั่งนู้นก็ได้คือเขาจะเจอเหตุการณ์นี้ตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาดตลอดเลยค่ะ เนี่ยจะกองเนี่ยอย่างบางทีก็ขาดมันก็ขาดจากตรงเนี้ย มันไม่ได้มัดละเอียดอย่างนี้นะคะแบบว่า คือมันกองไว้เลยพอตัดแล้วมันขาดแล้วก็เนี่ยมามัดเอาเอาเอง
พี่นกเลย
ล้มปุ๊บขี้แตกเลยเนี่ย
เพราะว่าแกแขวนพระ
ถ่ายรูปไอ้รถที่มันชนผ่านอ่ะบอกถ่ายไม่ทันเพราะมันขับเร็วไงป้าคราวนี้พวกจักรยาน
คือสายอ่ะ ตอนนี้เดินไม่ได้เลย เจ็บเมื่อคืนนอนไม่ได้เลย เจ็บมาก งี้ไม่ยกงี้นอนไม่ได้
ปวดใช่ไหมป่ะ
มากเลย
อ่าครับ
ป้าไปซื้อข้าวค่ะ ไปซื้อข้าวมาเพิ่มที่ร้าน
อืม
แล้วเสร็จแล้วขากลับเราไปทางนู้นแล้วขากลับมากลับทางนี้ไงฮะ
อืม
พอมาเห็นก็คือถึงหน้าแล้ว แล้วก็มันก็เกี่ยวแฮนด์พอดี
อืม
สายมันเกี่ยวแฮนด์มันเตี้ยมาก <sighs> บ่อยค่ะ เนาะเนี่ยถามหนูก็ดูเลยหน้าร้านเขาอะ
อืม
ตรงนี้ก็ล่วงมาบ่อยหน้าร้านป้าเลย ตรงตรงข้างเซเว่นอะ
ครับ
สายเยอะๆเลยเห็นไหมมันห้อยมาวันนั้นไปแจ้งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่ามันไม่ใช่สายไฟ เรากลัวไงว่าเป็นสายไฟ เยอะมากแถวเนี้ย เคเบิล
อยากฝากว่า
ช่วยดูแลหน่อย ถ้าเขาแจ้งไปก็ต้องรีบมาทำให้เขาเลย คนเจ็บอย่างป้าเนี่ยเยอะมากนะกับไอ้สายเคเบิลเนี่ย อยากให้ เอ่อ คนใหญ่คนโตที่อยู่ในเนี้ย อยู่ใน เอ่อคสทชใช่ไหม
ครับ
เอ่อคสทชเนี่ย ดูแลหน่อย บางทีมันกระชั้นชิดเนี่ย เราไม่รู้หรอก บางคนก็รัดคอตายไปเลย แจ้งไว้นุ้ย แจ้งค่ะ แจ้ง
แต่ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบอะไรใช่ไหม
ยังค่ะยัง